แพง กับงานเพลงนี้เป็นเรื่องราวชีวิตจริงที่เธอประสบพบเจอมา เรื่องราวดราม่าทางโซเชียล ปลายปากกาของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์ มอบให้กับอุ๋งอิ๋งลูกสาวลา น้ำตาอีลาหน่อย
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อกะใจ บ่ดี ใครแน่แต่มี FC พอได้ลีได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่นกับตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลีให้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัย16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า สวัสดีค่ะน้องอิงเพชรบานแพงค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะเด้อฝากอีกหนึ่งซิงเกิลผลงานเพลงก็แล้วกันค่ะ อันไหนขอเสียงคนอีสานนะคะ อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่ขวัญใจนานเด้อแฟนฮักหนูให้มันให้แก่นกับตักแฟนๆขอความเห็นใจ โอ้โหเป็นหยัง ลังเทือได้นั่งลีให้ ลังเทือได้นั่งเสียใจน้องห้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแต่งเด็กน้อยตาดำสมัย16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า สารต่อผลงานเพลงนางล่าที่พาแจ้งกันแล้วกันค่ะ สวัสดีออนซอนอีสานด้วยนะคะ แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาโลกเงา รักมือไม่สุดเหงา หากเฮาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนในท่าถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา ถ้าเตรียมบอกลาหาก กัน อย่าย้อนฟอนซอยกันค่ะพี่น้อง เอาใจสายหมอด้านหน้าเวทีก่อนกันละกันเด้อค่ะเด้อ ลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันเด้อค่ะเด้อ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามมือนี้ เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเทียมเมื่อนี้คนรักลายืนทำหาบนเทงลาลอยมีไหมจอยบ่สมรอของข้าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิหากับภาพเขียนสีบ่ลงหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น เนื้อทาง ยืนคอยผ่าคือหิมผาแสงขึ้นน้ำเด่นเห็นแนบปวดราวมันเจ้าอยู่ใจนัดน้องไว้มีไม่ควงแขนเอินว่าแฟนบ้านกันเลิกลาคนมาหาน้ำตาย้อยหลังทางมาพี่ลงผสมน้องหางแพง ตาวันแดงหูรับวันใหม่ผ้าเต็มสดใสหมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักหายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มาแม่นคือสีแต้มหาเห็นไหมมักหนาง่ายแท้นอใจชายหมดความหมายคือหมอกคือแสงความหักอ่อนแหงมันลาลอยทางใจภาพเพียงสีสาพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปบ่งผิวของกันเล่าไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวฟอนพี่น้องฟอน ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงลาคอนที่ดึงก็ดึงอายบ่อยู่ทั้งคู่มันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนเติมสิกันไม่ควรกอดกันละให้โลกคนหูยืนเคียงคู่เซอร์ปีบานช้ำใจใจดำและช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ ไปกันต่อในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะเอาใจสายหมอด้านหน้าเวทีก่อนก็แล้วกันนะคะเด้อ ขอบพระคุณทีมด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ เสียแรงที่น้องไม่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานวลผ่อนหมอนข้างหวังเชยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบพะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอาเมื่อคำค้างหัวใจพลอยด่างและโศกเศร้าโศกาบุญต่ำละน้อยวาสนา บุญต่ำละน้อยวาสนามันเจ็บอุรารักเขาข้างเดียวอาเลี้ยวบังตาของตัวดีแฟน แฟนจะแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นยังบ่เต็งโอ้ยเรือแรกเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งแต่ผู้ชายทุกรายจะชูที่ มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นเพราะต้มเก่งหลายต้มโลดอายหันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้าคันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียแหงตั้งท่ามันอายดินและฟ้าพอแล้วมินเฉยพูดอกเยยมันน้อยเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู้ขอก็ยังห่าง ขอบพระคุณตีตานาเวทีนั่งกละกันนะคะเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆสุขสุขคนกละกันค่ะ อีกรอบเลี้ยววังงามตัวนี้แม่ แฟนจะแฟนทำไมไม่มา เอามาพอแล้วเป็นยังบ่แต่ง คอยเธอแล้วเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงตั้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 งแต่ผู้ชายรายจะชูสีก่อน มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นว่าต้มจริงอายต้มโลดอายอันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า กันบ่เอาสร้างมาขอมามันเสียแหงตั้งท่าบันไดดินและฟ้าพอแล้วมิดเฉยพูดอกเยยมันน้อยเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้สู้ขอก็ยังห่าง อ่ะผู้ใดบ่ให้ในป่าเมียเนี่ยค่ะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ ป่าเมียมาเลย ขอบพระคุณนะคะ โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเป็นกรรมคนสิเว้านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกกายมีพันยาไปสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาฉันอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เอ้ย มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่รับรับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันเคยอย่ามาพบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยฝ่าไปป่าเมียมา อะไรขอดูเอวสาวสาวหน่อยค่ะ มา เฮีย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 ขอบพระคุณนะคะ ไป มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจว่าใจว่าลับลับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันใจอย่ามาคบสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้เอ้ยป่าไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสีฮักอีหลี แค่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอายใจเทแม่นบ่นอสิเฝ้าขึ้นบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายมีใจทำตามที่เอ่ยป่าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป่าเมียมาโลดเด้ออายเอ่ยไปกันต่อในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ One two three four
หนึ่งเขาให้พอแน่หนึ่งเขาให้พอแน่
จ้าพี่น้องจ้า
เป็นเบอร์เป็นเวลาคอยบ่เห็นสางอย่างลูกสาวเอาแต่นั่งเดือนเบิ่งแต่ติ๊กตอกใส่ไปหนึ่งเขาก็ตอบว่าสิดึงดอกจังมันอยากแส่ตอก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 ลูกสาวฉีกราด
วัยรุ่นยุคไม่ต้องตามสมัยให้ทันก็กระแสได้วันเบาฟีติ๊กตอกอีพอบอกเอาใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกมีแต่สับปักกอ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 กบอกเข้าใจวัยรุ่
เบิดมือนี่แต่ติ๊กตอกคอยศูนย์แท้เด
น
อันผู้วัยรุ่นใหญ่ อีพอขอหลายๆไปถึงเขาให้พ่อทอน
ว่าที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสากอนอีพ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
เอาไปถึงเขาสากอนแล้วจะมานอนเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สกินไวไฟถ้ายังบอกไปสักทีคุณลูกสาวโตดี ไปหนึ่งเขาทะแม่
มา พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝันที่เล่นติ๊กตอกว่าแม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะ สบายลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
ไปหนึ่งเขาให้พอ
ให้พอเด้อ
จับมือจับมือจับมือ เอาจับจับจับ หนึ่งเขาให้พอแน่ครับ ลูกผู้เจ้าเป็นคือลูกผู้ข่อยวะเบิดมือเล่นแต่เฟซบุ๊กยากแต่ติ๊กต็อกเล่นแต่โซเชียล ข่อยศูนย์แท้เด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ อีพอขอไลลา ไปหนึ่งเขาให้พ่อทอน
ว่าที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาจากก่อนพ่ออย่าใจร้อนขอสัก5
ฮิฮิฮิ
นาที
เอาไปหนึ่งเขาสากอนแล้วจะมานอนเล่นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พอกินตอนนี้สิเป็นวายไฟแต่ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปหนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋
เฮ้ยอะเฮ้ย
ยพ่อจ๋า
เฮ้ย
ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่นติ๊กตอกว่าแม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกว่ามีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะ สบายลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
ไปหนึ่งเขาให้พอแน่ พี่
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณความรักความแพงกันแล้วกัน
สุดยอด จับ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 
เสียงปรบมือสวยๆอีกเทื่อกันแล้วกันค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะขอบพระคุณทุกความ หักความแพงจากพ่อแม่พี่น้องชาวลังสิตเนาะค่ะเนาะสวัสดีออนซอนอีสานด้วยนะคะ
หนึ่งรถบัสวันที่15กรกฎาคมปิดฤดูกาลสาวหน่อย
ขอบพระคุณค่ะ
วันเสาร์ด้วยนะครับพี่น้องอย่าลืมเด้อนะครับ
พ่อกัน แมนครับ
หรือใครต้องการอยากติดทัวร์ไปติดต่อกับพี่พึ่งทีมงานออนซอนอีสาน ทัวร์จุดใหญ่เนาะนะครับเอ้า
มืออื่นพ่อกันอยุสนามเอลจีปวกแดงครับ
สิไปมองหันแล้ววันที่
แมนครับ 17พ่อกันอยุตลาดเสรีวันเสาร์มืออื่นมือฮื้อนี่ละ
พุทธมณฑลสาย 5ครับผม
แมนครับ 18พ่อกันอยุฉลองกรุงข้างปั๊มคันเทคนะครับ19ชมฟรี
19ที่วัดบางปลิ้ง
บางปิ้งสมุทรสาครสอดแจงชมฟรีครับ
นี่หลายคนถามมากครับยืนยันการันตีเป็นงานของท่านสทนะครับฟรีและก็สอดแจ้งนะพี่น้องเด้อที่วัดบางปิ้งครับ
แมนครับ 20พ่อกันอยู่ตลาดบางพี่ตลาดหัวถนนบางพี่ครับ
ครับตลาดขจรวิทย์
ตลาดหัวถนนซอยขจรวิทย์
ตลอดหัวเท่า ครับผมอ่ะ
เอาพี่น้องครับกับซิงเกิลผลงานเพลงแรกครับที่เพิ่นทักมาหาพ่อโจมากับแม่สมัครอยู่หลังหานผู้ใดในเบื้องคลิปแรกเพิ่นมาสมัครหลังหานนะครับ
อุ๋งอิงใส่เสียสีหยังเอา
มันก็เลยเป็น พ่อโจใส่กางเกงในสียังมือน่ะเอา
โอ้ยสังกาเว้าเนาะ
คนละเมืองคักเมืองแหน่เมียอีหลีดิ
เพิ่นว่าบ่ใส่มือนั่น
เออติ กับผลงานเพลงนี้ครับเป็นที่ไปที่มาของอุ๋งอิ๋งนะครับกับผลงานเพลงนี้ 16 ล้านวิว นะครับ16 ล้านวิว 17 ล้านวิวแล้วบ่ผลงานเพลงยังก็ หอบฝันมาหลังหาน
ฝากอีกหนึ่งซิงเกิลผลงานเพลงกันละกันนะคะเด้อพี่น้องฮอนคืออยู่ทั้งๆบ่ค่ะ อยู่ทั้งๆนี่ก็ฮอนคือกันนะคะสู่ไปกับสู่ไปน้ำกันนะคะเนาะ
สุดยอดแล้วฝนมาตกนะครับปลอดฝนเป็นมือที่7แล้ว เอาซอยกันห้องครับพี่น้อง ขอบคุณปายโย
เด็กตา ดำๆก็นุดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อวางสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแก้พุทธหมอสามยังนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวงพร้อมกันหอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาลหาผ่านเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ดีใจ ยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่า
บ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
17 ล้านวิวครับจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นการแต่งขึ้นของท่านธนาเอกครับ กับเรื่องราวของชีวิตจริงของเด็กวัย 16 ครับ เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับศิลปินหลายๆคน
ลองได้ซอยกันลองค่ะ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ห้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ของยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาบ่ลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่
บอกเก่งคือล้างถ้วยล้างสา
บ่ ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์ลานสาวผู้หอบฝัน มาลัง หาน หอบเอาความฝัน มา จอบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ของยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
สวดสวดครับ
เสียงปรบมือสุดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะ
คิดพ่อเพิ่นมาสมัครกับแม่เนาะให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง หัวหน้าวงรอบ่ลูก
พี่น้องว่ารอบ่ค่ะ อันนู้น บอกไม่ค่ะ
รอบ่ก่อน โอ้ยสรุปตอบผมตั้งเป็นผมกับรถให้ผมที่เขาแค่ค่าเขาบัตรละร้อยพ่อไหม
ถ้าว่าบรอหนูถึงฮักอันนั้นเด้อพี่
โอ้ย เอามานั่นเลยตี
เออเอาตอบซาโพด
ถ้าว่าบรอหนูถึงฮักเงินเดือนเด้ว่า
ไปเอาบุญดีก็เฮา
ปะ
ซั่น
ไปเอาบุญดีก็เดี๋ยวเมื่อบ้านอีสานบ้านเฮาตอนนี้เอาสิ่งดีๆอีสานบ้านเฮามาฝากมาตอนย่ำเป็นบุญเป็นงานบุญพระเวทบุญบั้งไฟเดือนสี่เดือนห้าสิ่งที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือ
มโหรีดนตรีอีสาน
กองเง่ากองเง่า
พาพี่น้องไปวนซึนกับกองเงาสาวน้อยมวนมวน
อ้าวไปเจ้าลาเจ้าบัดที่นี่มา
เสิร์งเสิร์งเสิร์งพี่น้องเสิร์งน้ำกัน
สารคามน้ำนี่ตักกะศิลาอันค้นสา ศิลปะวัฒนธรรมเลื่อนล้นหลายล้วนประดามี สาวน้อยมากมือนี่กองเย้ามีมาเสพสิน บันเลงงั้นบันเทิงกับแฟนฟังอยู่หน้าหาน ห้องโบราณมีเข้ามาซอยกันเด้อสืบต่อพี่น้องเอ้ย มวนใส่กันมือนี่ฉลองเข้าเป็นใส่งาน